สวัสดีจ้า พ้อสาวแป๋มอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาตำบักหุ่งค่ะ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกนัวๆ เนาะค่ะเนาะ คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้น้ำปลาร้าสาวแป๋มคนโก้นะคะ โซ คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้าสาวแป๋มคนโก้จ้า หาซื้อได้ในช้อปปี้ ในติ๊กต็อก ในลาซาด้านะคะ ที่เมืองไทยค่ะ เดี๋ยวสาวแป๋มสิวางลิงก์ให้เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นัวๆ ใส่อ่อมกะแซ่บ ใส่ยำกะแซ่บนะคะ อ่ะ ขวดนี้เบิดแล้วค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ บักหุ่งมื้อนี้เป็นบักหุ่งเหิมค่ะ มื้อนี้เฮาสิใส่บักถั่วลงไปนำ บักถั่วที่เก็บมาแต่สวนเนาะค่ะเนาะ บักถั่ว เดี๋ยวเฮายั่วอีกจักหน่อยแล้วก็จะเอาออกแล้วค่ะ ค่ะ มีของดีเพิ่มเติมค่ะพี่น้องค่ะ มีสะตอค่ะ สะตอ สะตอนะคะ เดี๋ยวเฮาสิตำใส่กัน ที่เหลือเดี๋ยวเฮาจะไปโรยหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวแป๋มนะคะ สิพามากินตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งใส่ถั่ว ตำบักหุ่งเหิมค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วนะคะ สองสีเลยค่ะ แล้วก็มีสะตอนะคะ สะตอ นี่ค่ะ ไม่พอใจนะคะ ที่ตำใส่ไป เฮาก็โรยลงไปเลยค่ะ ซื้อสะตอมาได้หลายหลายมื้อหลายอาทิตย์เลยล่ะค่ะ นะคะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มีบักเขือนะคะ ผักอันอื่นสาวแป๋มบ่มีค่ะมื้อนี้นะคะ เบิ่งน้ำข้นๆ นะคะ ตำบักหุ่งข้นๆ ด้วยน้ำปลาร้าสาวแป๋มนะคะ พี่น้องคะ น้ำปลาร้าสาวแป๋มมีขายอยู่เมืองไทยในช้อปปี้ ในติ๊กต็อก ในลาซาด้านะคะ ก็มื้อนี้ก็เอามานัว เอามาแซ่บมานัวกันคือเก่าค่ะ สาวแป๋มบ่ได้ได้มาหลายจากเมืองไทยนะคะ แต่ว่าก็ยอมๆ กินค่ะพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วล่ะนะคะ ที่เหลือก็แบ่งให้หมู่เพิ่นไปซิม บ่ได้เบิดทุกคนดอกค่ะ เพราะว่าเอามาบ่ได้หลายนะคะ เดี๋ยวถ้าได้มาเที่ยวหน้าเที่ยวในก็สิบ่ลืมค่ะ เพราะว่า แต่ว่าอยู่เมืองไทยนั้นมีขายอยู่ค่ะ เบิ่งบัดที่นี่ก็มีลวกข้าวปุ้นใส่กับมาม่าค่ะ นี่นะคะ ลวกข้าวปุ้นใส่กับมาม่านะคะ เอาซาวใส่กันเลยค่ะ อ่ะ เฮ้ย น้ำลายแตก มาค่ะ หิวข้าว รีดผ้าค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ หยุดรีดผ้านะคะ บ่ได้ไปไส บ่ได้ไปงาน บ่มีงานอีเวนต์ค่ะ มื้อนี้บ่มีงานอีเวนต์นะคะ ก็เลยได้อยู่บ้าน มา เนาะ ได้ตำบักหุ่งกับน้ำบักองุ่นค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้มาขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ สะตอ โอ้ กลิ่นหอมค่ะขนาด สะตอผัดกุ้งนะคะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ผัดกุ้งค่ะ เอาสะตอมาตำใส่กับบักหุ่ง นะคะ พี่น้อง แซ่บ ถั่วกับพอถั่ว สะตอกับพอสะตอค่ะ สะตอที่ได้มาบ่แม่นเป็นเม็ดคู่นะคะ อันนี้เพิ่นแกะมาแล้ว มันสิเปๆ จักหน่อย เปๆ แปะๆ จักหน่อยอะนะคะ แซ่บ นัวขนาดค่ะ พี่น้องเอ้ย เผ็ดกับเผ็ด แต่ว่ามื้อนี้อยากกินเผ็ดๆ เนี่ย ว่าเบิ่งเผ็ดมา มา บักหุ่งเหิม บักหุ่งซื้อมาบ่ทันได้สุกหรอกค่ะ บาดทีนี้ซื้อมาไว้หลายมื้อหลาย ก็เลยเริ่มสิเหิมล่ะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังหลายค่ะ เฮ็ดแต่ตำบักหุ่ง เฮ็ดแนวกินให้ฝรั่งกินแล้วก็แล้ว เจ้าของบ้านอยาก เจ้าของอยากกินตำบักหุ่งก็เลย นี่แหละ ตำบักหุ่งแล้วก็แยกมากินเลยค่ะ เว้ย แซ่บ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นค่ะ ตำบักหุ่งนี่ แต่ว่า เอาอีหลีค่ะ กินตำบักหุ่ง กลับไปกินอยู่เมืองไทย ก็บ่แซ่บคือกินอยู่เยอรมันค่ะ เพราะว่าความเคยชิน ความเคยชินของเฮาแม่นไปกินตำบักหุ่งแซ่บๆ ของร้านดังๆ แต่ความคิดของสาวแป๋มก็คือ มันบ่แซ่บคือเจ้าของ คืออยู่นี่ค่ะ บ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้อค่ะ แซ่บคือกัน แต่ว่าแซ่บอีกมุมหนึ่ง แต่ว่าอยู่เยอรมัน เขาผัดกินยามใดก็แซ่บทุกยามที่ตำ ทุกเทื่อที่ตำนะคะ ขาดพะเนินเทินทึกพี่น้อง มีหมู่เพิ่นถามว่า แต่ละเทื่อที่ตำนั่นน่ะ กินเบิดบ่ ที่กินโชว์นี่ค่ะ หมู่เพิ่นถามว่ากินเบิดบ่ สาวแป๋มก็ตอบว่า หาลางเทื่อก็เบิด หาลางเทื่อก็บ่เบิด เพิ่นว่า ป๊าด บ่ให้อ้วนสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่น ก็แม่นอยู่ค่ะ คือตามใจปากก็บ่ดี ตอนแรกก็ว่าสิบ่กินหมด แต่ถ้าได้กินแล้วมันก็ฟิลนะคะ มันก็แซ่บ มันก็บ่อยากเซาแหม กินบ่เบิดก็บ่ออก ก็มาลุ้นกันค่ะ มื้อนี้ว่าจะเบิดบ่ มาลุ้นกันค่ะว่ามื้อนี้สิเบิดบ่ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ถ้ากินบ่สุภาพเรียบร้อยก็ได้ ผักกับผักแกล้ม อยู่เมืองนอกก็หาบ่ง่ายคือจั่งอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ อยากได้ผักขาก็บ่ได้ผักขา อยากได้บักมะระก็บ่มีคือจั่งอยู่เมืองไทยนะคะ แซ่บคัก มาเด้อค่ะ มาเด้อ มากินตำบักหุ่งแซ่บๆ นัวๆ กับสาวแป๋ม บักเขือก็กรอบๆ ค่ะ ซื้อมาได้ 3 อาทิตย์นี่แหละค่ะ ซื้อมาแต่ฮัมบวร์ก ที่ไปฮัมบวร์กตอนนั้นละ เดี๋ยวเขาเอา 3 อาทิตย์นี่แหละค่ะ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะไว้ถ้าแกงเผ็ดค่ะ บักหุ่งมื้อนี้ค่อนข้างไปทางเหิมเนาะค่ะเนาะ บางคนจะบ่ฮู้แปลว่าหยังน้อเหิมเนี่ย บักหุ่งเหิมคือบักหุ่งสิสุกค่ะ ออกเหลืองๆ เพราะว่าซื้อมาหลายมื้อแล้ว พี่น้อง อิ่ม ถาดบักใหญ่หนึ่ง ถาดใหญ่ค่ะ พี่น้องค่ะ กินบ่เบิดค่ะ สำหรับมื้อนี้สาวแป๋มต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย